อันคือท่านี้นะเข้าไปดีกว่า
อย่าเข้าไปเลยที
ไม่ ไม่ ไม่ก็ต้องไปกันสองคนนี่ ตึ๊ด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 กลัวจังเลย อู้ ลองเข้าไปดูว่ามันมีอะไรนะ
มันมีแต่ผีว่างอยู่
ตึ๊ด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 โอ้ว้าว ได้รถด้วยอะ
ขอดูหน่อย
นี่ไง ลองเข้าไปดูว่าจะเจออะไร เอา น้องเอาไปคืนทำไม ว้าว ไปหยิบแล้ว มันมีรถอีกคันหนึ่งด้วย ว้าว เซอร์ไพรส์ของขวัญนี่
เซอร์ไพรส์ของขวัญ
ขี่รถดีกว่า บืน
ขี่รถดีกว่า
โอ้ย ชน โอ้ย อู้ รถแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ได้ด้วย
รถฉันตากมันจะไฟว่าที่ได้คิดด้วย
รถขับเอง บืนบืนบืน
โอ้ รถขับเองเหรอ
เป็นรถบังคับ
รถบังคับเหรอ
รถบังคับขับเองด้วยอ่ะ ว้าว
จืดจืดรถทิ้งกบ
เอาหุ่นยนต์บินได้
เฮ้ย อะไรอ่ะ นั่นคืออะไรอ่ะ จอด
รถหุ่นยนต์
จอด จอด จอด
ไม่ให้จอดละ กำลังบินอยู่เลย รถหุ่นยนต์กำลังบินอยู่
ทำไมอ่ะ กำลังซิ่ง
ฟิวฟิว